안녕하세요 โบโบบิวตี้วิดาสวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับโบนะในโบโบบิวตี้ตอนนี้โบกำลังจะไปบุกคูชองนะคะ ก็ จะไปเอาเอกสารครอบครัวนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปบุกคูชอง ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าไปแล้วเป็นไงบ้างนะ แต่ว่าอาจจะเข้าไปข้างในไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าข้าง
안전벨트.
ในอาจจะเข้าไปถ่ายไม่ได้เพราะเป็นสถานที่ราชการเนาะ แล้วก็ไปกับพลขับนะคะ 이거 너무 ตอนนี้ที่เกาหลีอ่ะเริ่มอากาศเย็นแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นต้นเดือนตุลาคมนะอากาศก็คือจะเย็นๆแล้วเนาะคือแบบ บางทีก็เป็นเลขถ้าไปกลางคืนก็จะเป็นเลขตัวเดียวแล้วเย็นแล้วแต่ใบไม้ยังไม่ร่วงเยอะนะคะก็คือต้นเดือนตุลาคมใบไม้ยังไม่ร่วงเยอะแต่ว่าอากาศเริ่มมีลมเย็นๆแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถใส่เสื้อแขนยาวได้แต่ยังอาจจะยังไม่ถึงแบบใส่ padding เสื้อกันหนาวหนาๆอะไรเงี้ยแต่แบบ ก็ใส่ได้แล้วแหละ <laughs> พวกเสื้อแขนยาวนะแต่ยังไม่ถึงกับแบบพวก padding หรือว่าพวกเสื้อกันหนาวแบบหนักๆอะไรเงี้ยเพราะว่ากลางวันมันก็ยังมีแดดอยู่ยังมีความอบอุ่นอยู่นะคะ อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:30แล้วจริงๆที่เนี่ยคืออำเภอที่เนี่ยปิดประมาณ 6 โมงเย็นเนาะก็คือแบบดีอะสะดวกอะไรเงี้ยแล้วก็เอกสารอะคืออำเภอที่เนี่ยสามารถเดินทางไปได้ง่ายมากๆเอกสารก็คือเอกสารบางอย่างอะเอกสารราชการอะไรเงี้ยก็คือถ้าเป็นใช้ในเกาหลีก็เป็นภาษาเกาหลีได้แต่ถ้าเอาไปใช้ที่ต่างประเทศก็เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเขาก็มีให้ปริ้นเลยนะคะแต่ว่าไม่สามารถปริ้นในอินเทอร์เน็ตได้นะคะไม่สามารถทำออนไลน์ไม่สามารถปริ้นออนไลน์ได้ต้องไปปริ้นที่อำเภอซึ่งจะต้องเสียค่าปริ้นเนี่ยครั้งละประมาณ 1,000 วอนหรือ 2,000 วอนประมาณเนี้ยนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเพราะโบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเท่าที่อ่านมาคือจำไม่ได้นั่นเองนะก็เดี๋ยวไปดูนะคะ ประมาณ เราจะไปปริ้นเอกสารทำเอกสารครอบครัวเนาะก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีแล้วกันว่าเป็นเอกสารอะไรนะคะแล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรเนาะไม่ถึงว่าโอกาสหน้านะที่แบบได้เอกสารมาแล้วแล้วก็เอาไปใช้งานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้นะก็โบก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องมหาลัยที่โบเรียนนะคะ มหาลัยที่โบเลือกเรียนเนี่ยชื่อว่ามหาลัยชนนัม National University นะคะ ก็คือหรือถ้าเป็นภาษาเกาหลีเรียกเขาก็เรียกว่าชนนัมแดฮักเคียวนะคะ แต่ว่าหรือว่าเรียกสั้นๆเนี่ยที่เด็กแถวๆนี้นะคะ คนกวางจูเรียกกันหรือว่าคนในเกาหลีรู้กันก็คือชนนัมแดนั่นเองนะคะ หรือว่าชนแดก็ได้เนาะก็แล้วแต่ว่าจะเรียกแบบไหนนะคะ เอาตามที่สะดวกเนาะแต่ว่าเขาก็ส่วนมากทั่วไปจะเรียกว่าชนนัมแดเนาะแต่ว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องชื่อแล้วก็คือไปพูดถึงเรื่องเนื้อหากันดีกว่านะวันนี้เนี่ยมอที่โบเรียนเนี่ยเป็นมอที่อยู่ในเมืองกวางจูนะคะ ก็อยู่ในเมืองกวางจูเขตบุกกูนะเป็นมหาลัยที่เป็นมหาลัยของรัฐเนาะแล้วก็เป็นมหาลัยที่อยู่ในหัวเมืองของเมืองชลานัมโดนะคะ คือเมืองทางตอนใต้ของเกาหลีนั่นเองนะซึ่งเมืองนี้อยู่ทางตอนใต้ของเกาหลีแล้วห่างจากโซลเนี่ยประมาณ 3.5 ชั่วโมงนะคะหรือ 3 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะถ้ารวมนั่งรถไฟฟ้านั่งรถไฟใต้ดินเพื่อจะเข้าไปสู่เมืองจริงๆก็อาจจะประมาณ 4 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆเคยนั่งไปก็คือประมาณ 4 ชั่วโมงเนอะไปถ้าเกิดไปนั่งตรงไปตรงกลางเมืองของโซลอะไรเงี้ยพูดถึงมหาลัยชนนำแดนะคะทำไมโบถึงเลือกมอนี้เนาะต้องบอกก่อนว่ามอเนี้ยมหาลัยเนี้ยเป็นมหาลัยที่โบเคยมาเรียนภาษาตอนที่โบมาเรียนปริญญาโทตอนแรกนะคะคือโบมาเรียนภาษาที่ชนนำแดก่อนแล้วโบรู้สึกว่าชนนำแดเป็นตอนแรกอะคือมากวางจูไม่รู้จักอะไรเลย ไม่รู้เลยว่ากวางจูคืออะไรคือแบบอยู่ส่วนไหนของเกาหลีอะไรเงี้ยคือไม่รู้เลยคิดในใจอะจินตนาการว่าแบบมันจะต้องแร้นแค้นกันดารมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนขู่มาเยอะมากเพื่อนๆพี่ๆก็ขู่มาว่าแบบว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินชื่อเมืองกวางจูเลยอะไรเงี้ยมันจะอยู่ที่ส่วนไหนของโลกเนาะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ เราก็มีความกลัวแล้วก็กังวลมากเสร็จแล้วคราวนี้พอมาจริงๆอ่ะกวางจูเป็นเมืองที่แบบว่าสงบแล้วก็มีการพัฒนาแล้วมีการพัฒนาแต่ว่าก็ยังมีความสงบอยู่ในตัวด้วยนะคะก็มีความแบบว่ามีความเจริญแต่ยังเขาบอกว่าไงเหมือนกับมันก็ไม่ใช่มินิมอลนะเพราะว่าทุกอย่างก็ได้รับการพัฒนาแหละในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่แบบมีชื่อเสียงมากนะคะแต่ว่าคือมหาลัยชนนำอ่ะพอมาเรียนแล้วรู้สึกว่าพื้นที่เขากว้างแล้วก็มีความแบบมีการจัดสรรพื้นที่ได้ดีอ่ะคือมีพื้นที่ให้สำหรับเดินผ่อนคลายตึกก็คือไม่แน่นเกินไปพื้นที่มหาลัยก็คือแบบว่ามีความแบบมีความปลอดโปร่งอะไรเงี้ยมีความจัดเขาเรียกว่าจัดสรรพื้นที่ของมหาลัยได้ดีนะคะอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่โบเลือกมาเรียนที่นี่นะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือคณะที่เลือกมาเรียนเนี่ยก็คือเป็นคณะแล้วก็ภาควิชาที่น่าสนใจนะคะก็เป็นคณะ บริหารธุรกิจเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ขอลงลึกเรื่องรายละเอียดว่าคณะที่โบมาเรียนเป็นรายละเอียดยังไงละกันเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันครั้งหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าทำไมถึงไม่เลือกมหาลัยที่โซลมหาลัยที่โซลหรอหรือว่าการจัดมหาลัยที่โซลการจัดสรรพื้นที่เขาไม่ดีหรอหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยด้วยประสบการณ์นะคะโบเคยเรียนอยู่ที่โคแดนะคะก็คือ Korea University นั่นเองนะเป็นมหาลัยที่โบเรียนปริญญาโทมาเนาะคราวนี้ มหาลัยโคแดถ้าเกิดใครรู้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น2 campus campus แรกก็จะเป็น campus ที่อยู่ที่โซลแล้วอีกอันนึงก็จะเป็นเซจอง campus นะคะก็คือมี2ที่อะไรเงี้ยแต่ว่า campus ที่โซลเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ฟากถนนก็คือเป็นฝั่งของสายศิลป์กับฝั่งสายวิทย์เนาะฝั่งสายวิทย์เนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่อยู่เป็นโซนใหม่อะไรเงี้ยเป็นโซนตึกก็อาคารอะไรพวกนี้ก็จะมีความทันสมัยมีความดูใหม่กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นตึกที่แบบสวยๆแบบแนวโกธิกปะเขาเรียกแนวอะไรไม่รู้เนาะมันก็จะอยู่อีกฝั่งของฝั่งสายศิลป์อะไรเงี้ยพวกฝั่งของคณะ เขาเรียกอะไรอะคณะสายศิลป์อะพวกคณะกฎหมายวรรณกรรมภาษาอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ฝั่งนั้นอะไรเงี้ยซึ่งตรงแถวนั้นนะตึกอาคารก็จะมีความสวยงามมากๆนะคะมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า มีความรู้สึกนะส่วนตัวโบเองโบรู้สึกว่าอาคารมันแน่นเกินไปอะไรเงี้ยแล้วมันถ้าไม่ได้นับว่ามันอยู่ใจกลางโซลหรือว่าอยู่ที่โซลเนี่ยมันก็คือแบบอันนี้คือข้อดีแน่ๆเพราะว่าเราเดินทางสะดวกใช่ไหมเราไปไหนมาไหนจะไปเที่ยวตรงไหนก็สะดวกอะไรเงี้ยตรงนั้นก็คือข้อดีของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการจัดการในมหาลัยอย่างเงี้ยด้วยความที่อาคารมันมีความแน่นเกินไปมันมีความชิดเบียดชิดเกินไปแล้วก็นักศึกษาก็เยอะอะไรเงี้ยทำให้เราอาจจะมีความเครียดในการเรียนได้นะคะอันนั้นก็เพราะว่าตอนนั้นตอนที่เรียนป.โทก็มีความรู้สึกเครียดนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยจากการที่อาคารพื้นที่อะไรเงี้ยมันบีบรัดเกินไปแล้วก็ในฝั่งของตึกวิศวะอะไรเงี้ยเขาก็มีการก่อสร้างใหม่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบ รู้สึกว่าอาคารมันแน่นนะแล้วก็เด็กมันก็เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีความแบบเครียดนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ผ่อนคลายลำบากทั้งที่จริงๆแล้วมอเขาก็มีการผ่อนคลายมีพื้นที่ผ่อนคลายนะแต่ว่ามันก็จะเดินไกลนิดนึงอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าเชื่อมกันหมดอะไรเงี้ยมหาลัยไม่ได้เชื่อมกันหมดมันทำให้แบบว่าการเดินทางอะไรเงี้ยมันจะยุ่งยากนิดนึงแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีรถโดยสารในมอด้วยนะแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าทุกซอกส่วนของมอไม่ใช่นะมันก็จะเป็นจุดหลักๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะแต่ว่าที่ชนนำแดงเนี่ยเขาก็มีวิทยาเขตอีกที่นึงนะก็เป็นที่วิทยาเขตที่ยอซูนะคะซึ่งยอซูก็เป็นเมืองสร้างใหม่ซึ่งเป็นเมืองที่สวยมากติดทะเลนะคะถ้าเกิดใครเคยมาเกาหลีเนี่ยก็จะ เคยได้ยินชื่อว่าปูซานเนี่ยเมืองติดทะเลแล้วก็จะแบบสวยตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือคนเกาหลีเขาก็คิดไปเที่ยวยอซูเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเมืองสร้างใหม่นะคะก็วันนี้ก็มาพูดคร่าวๆถึงเหตุผลว่าทำไมโบถึงเลือกมาเรียนชนนำแดเนาะแล้วเดี๋ยววันหลังโบจะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าแบบชนนำแดเป็นยังไงคณะที่เรียนเป็นยังไงนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังเป็นการเรียนออนไลน์อยู่เนาะก็อาจจะยังแบบว่า ยังไม่ได้ไปเรียนในคณะเต็มตัวอะไรเงี้ยแต่ก็คือหมายถึงว่ายังไม่ได้เข้าไปในคณะเต็มตัวอะไรเงี้ยเพราะจริงๆถ้าเกิดเข้าไปในคณะก็จะมีห้องแลบด้วยต้องเข้าห้องด้วยนะคะก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวไปก่อน